สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft นะฮะเราอยู่กันในโลก Realm นะฮะโลกที่เอาไว้เล่นกันหลายๆคนอยู่นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะฮะว่าเรา คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วนะฮะสะพานที่ผมทำไว้ใน part แรกนะ มีคนมาช่วยต่อเติมนะฮะทำเป็นรั้วให้สวยงามนะฮะนี่ ก่อนอื่นเลยนะฮะถ้าขึ้นมานะจะเห็นได้ว่าเรามี ฟาร์มนะฮะน้องแกะน้องวัวนะฮะนี่เต็มไปหมดเลย นะฮะ <laughs> น้องวัวแน่นมากนะฮะตอนนี้โอ้โหแออัดจัดๆอิ อิ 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 โอ เอะ เฮ้ โอ้ยแน่น โอ้ยแน่น แน่นมากฟาร์มวัวไปเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการหนังของน้องนะฮะหนังน้องวัวเนี่ย ไปทำหนังสือนะครับนี่ว่าแล้วก็ ทำวัตถุดิบนิดนึง โอเคในส่วนของตรงนี้นะฮะก็จะมีทำฟาร์ม ของต้นอ้อยนะครับแล้วก็รวมถึงมีสาหร่ายไว้ด้วยนะฮะเอาไว้ทำเชื้อเพลิงแล้วก็ทำปุ๋ยนะฮะแล้วแต่กรณีว่าขาดอะไรอยู่ปัจจุบันนะฮะ นี่เป็นสาหร่ายทะเลนะครับนี่นะเราสามารถที่จะเอาสาหร่ายเนี่ยมาเผาเป็น กองไว้อยู่ในเตานะเผาเป็นสาหร่ายแห้งได้นี่ตัวสาหร่ายนะฮะถ้าเกิดเผาออกมาแล้วนะฮะถ้าครบ9อันเนี่ยเอามาคราฟเป็นบล็อกก้อนๆอย่างนี้ได้นะครับโดยที่1บล็อกเนี่ยจะสามารถเผาได้ทั้งสิ้น20ชิ้นแบบนี้นะฮะซึ่งประหยัดมากนะฮะเราไม่ต้องมานั่งหาถ่านทำเชื้อเพลิงนะฮะส่วนถ่านเนี่ยที่เราเก็บมาก็เอาไปทำเป็นทอชทำเป็นไฟอะไรต่างๆนานานะฮะ นี่นะจะเห็นว่าข้างในนะมี <laughs> สวนสนุกของน้องหมาอยู่นะฮะ ตัวปลอกคอสีแดงนี่จะเป็นของน้องหมาของมิ้นนะฮะส่วนปลอกคอสีน้ำเงินนะก็จะเป็นหมาของผมเองนะครับ <laughs> น้องวิ่งไล่จับกันอยู่ละ แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นหน่วยลาดตระเวนนะครับของผมนะฮะก็จะเป็นปลอกคอสีชมพูนะ อันนี้ให้น้องเขานั่งเฝ้าไว้อยู่เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะไปทำการสร้าง สิ่งของนะฮะเดี๋ยวจะตกลงมาตายก่อนเข้านอนนะฮะ ในตรงนี้เป็นเตียงฉุกเฉินนะยังไม่ได้สร้างห้องจริงๆจังๆนะครับหันขวามานะจะเจอกับ
Hello.
ฟาร์มน้องหมานะฮะ น้องก็จะมองตามทุกตัวนะฮะน่ารักจัดนะฮะ เดี๋ยวไว้เข้ามาแพร่พันธุ์เพิ่มนะครับสามารถเอาเนื้อซอมบี้ไปแพร่พันธุ์ได้นะครับระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูอะไรบางอย่างนะฮะผม ได้ ศึกษาจากวิดีโอแล้วก็สามารถทำห้องลับแบบนี้ได้แล้วเฮ้ นี่ทำกลไกได้ ซึ่งห้องกลไกนะ ผมก็ไปดูแล้วก็จำมา มั่วๆนะฮะ แล้วลองคิดตามดูนะ ก็จะได้เป็นวงจรแบบนี้ นะนี่กระแสไฟจากแผ่นเหยียบของเรานะ จากทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เชื่อมกัน มาปุ๊บตรงนี้ไม่มีไฟ แล้วต่อมาเป็นตรงนี้ที่มันต่อไฟอยู่แล้วของตัวแผ่นตัวพิสตันนะฮะ ตัวที่ดันบล็อกไว้อยู่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ให้ on ค้างไว้อยู่ก็ทำเป็น on ค้างไว้หมายว่าบล็อกเนี่ยยืดเห็นไหมมันยืดออกไป ปิดประตูไว้นั่นเอง พอเราเหยียบไฟเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ไฟมันก็จะสับสวิตช์ป๊อก มันก็จะเปิดออกมานะฮะ ดึงหดกลับมา เอ๊ะเป็นกลไกเปิดปิดประตู เหมือนเปิดปิดสวิตช์ไฟนะฮะ ถ้าคิดง่ายๆนะฮะ ซึ่ง อันนี้ต้องลองศึกษาทำความเข้าใจกันพอสมควร <laughs> สำหรับคนที่ไม่เก่งกระแสแบบนี้แบบผมนะฮะ ใครอยากลองก็ลองทำดูได้นะ ทำเล่นๆนะฮะ เนี่ยผมก็ลองทำอีกเล่นๆอีกอันนึงนะ แต่ว่าของไม่ครบนะ เนี่ยทำเหมือนกันเลยนะ ก็ลากสายไฟมาลอดข้างใต้มานะ ไว้ข้างใต้ แล้วก็ออกมาโผล่ตรงนี้นะ นี่ ทำเหมือนกันเลยฮะ วงจรเหมือนกันเลย เดะเลย ลองผิดลองถูกเอานะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้นะฮะ ที่เตรียมไว้เนี่ย จริงๆแล้วถ้ามีบล็อกแล้วทำได้เนี่ย มันจะกลายเป็นห้องสมุดนะฮะ ห้องสมุดนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ craft เวทมนต์นะ craft เวทมนต์กับอุปกรณ์นะฮะ โดยใช้ค่าประสบการณ์ของเราแลกไปนะ อย่างเช่นสมมุติเรามีดาบธรรมดาอันนึง เราวางเข้าไปนะ เราจะเห็นว่ามีเป็นอักขระเวทมนต์ขึ้นมานะ โดยที่ทำให้ได้ค่าความสามารถของอาวุธนั้นๆนะ ซึ่งมันคืออะไร มันก็คือเหมือนกับเวลาที่เราได้ของจากมอนนะ ที่อย่างเช่นมี buff เพิ่มขึ้นมาเป็นไฟม่วงๆที่อุปกรณ์แบบนี้นะฮะ นี่ถ้าสมมติว่าเราใช้เลเวล 30 นะฮะ แรกเนี่ยก็จะทำให้ดาบติดไฟได้อย่างเงี้ย หรือถ้าเราเอา8เลเวลแรก ก็จะได้เป็นตีแล้วมอนกระเด็นไกลขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็แล้วแต่มันก็จะสุ่ม buff มาให้นะ อย่างนี้เบ็ดตกปลาผมก็ทำมาว่าเอ๊ะทำให้ได้โชคจากการตกปลาแล้วก็ เบ็ดติดง่ายขึ้นนะฮะ หรือถ้าเราเอาพวกอุปกรณ์ขุดไปใส่นะฮะ ก็อาจจะได้เป็นในเรื่องของ fortune คือแบบได้ของ2เท่าอย่างเงี้ย อย่างเช่นเอาไปขุดเพชร ก็ได้เพชร2เท่า โอ้โคตรดีเลยฮะ อันนี้ แต่ว่าใช้เวล 30 นะ ก็ต้องฟาร์มนานพอสมควรนะฮะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มส่วนตัวนะฮะ ถามว่าทำไว้อะไร เอาไป ฟาร์มทำกระดาษเนี่ยแหละ <laughs> กระดาษทำไอ้ห้องหนังสือเมื่อกี้นี้นะ นี่แล้วก็จริงๆไปเดินทางมาแล้วก็ไปเจอหิมะมาด้วย แล้วก็ ไป craft น้องตุ๊กตาหิมะนะโดดดึงๆ เอาไว้ฟาร์มหิมะปลาเล่นได้นะ อ้อ อันนี้นะฮะ รู้กันแค่คนดูนะ มันเป็นห้องลับนะฮะ ผมแปะรูปนี้ไว้ แต่จริงๆแล้วเราเข้าไปเนี่ย ก็เจอกับ
Hello.
ห้องทะลุได้ แฮร์รี่พอตเตอร์อะแบบเดินชนเสาอะแต่ไม่เป็นประตูเฉยๆ <laughs> ซึ่งตรงนี้นะฮะ มันมีกลไกอันหนึ่งที่ผม อยากลองทำมากๆนะแต่อันนี้ไม่สามารถทำให้เหมือนเดิมได้นะเพราะว่าโคตรงงนะไม่รู้คืออะไร แต่เวลาเราใช้งานนะตอนแรกอะตั้งเป้าไว้ว่าโหซอมบี้ดุมากเดินเข้ามา ปึ๊บ แล้วเรากะว่าจะให้ไอ อันเนี้ยไอเจ้าอันเนี้ยบล็อกเนี่ยแท่นยิงเนี่ย โผล่มาตรงนี้แล้วก็ยิงอัดบอลตึ้ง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 นะ แบบนี้นะ นี่นะยิงใส่อย่างนี้เลยนะครับ ปรากฏว่า ทำซ้ำไม่ได้นะหาวิธีไม่เจอ รูปนะนี่นะใครอยากทำห้องลับนะ ทำกำแพงนะ ทำกำแพงให้เป็นประตูนะแล้วก็เปิดทิ้งไว้นะ เสร็จปุ๊บกดย่อเล็งประตูนะครับปรับ นี่ง่ายๆนะฮะ ส่วนอันนี้นี่ทำไงดีเนี่ย เอ๊ะตอนแรกมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่มีใครรู้อย่าลืมกางเกงนอน นี่เดี๋ยวหนาวนะ ก็ยังอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาอีกสักพักหนึ่งนะน่าจะทำวงจรกลับมาได้ปกตินะอันนี้คือก็ยังไม่รู้นะว่าทำไง ตอนแรกเนี่ย ทำแล้วยิงถี่กว่านี้ <laughs> ยังงงอยู่แล้วว่าทำไปได้ยังไง นี่ฮะตรงนี้นะก็เป็นทางขุดแยกมาอีกทีหนึ่งจากสะพานนู้นนะอันนี้น้องใหม่เป็นคนทำไว้นะนี่น้องใหม่นี่คือไม่เคยเล่น Minecraft มาก่อนนะก็เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่กี่วันก็ เริ่ม คราฟนู่นคราฟนี่สร้างนู่นสร้างนี่เต็มไปหมดเลยนะ ส่วนประตูนี้ผมทำไว้นะฮะเป็นประตูไปสู่Nether นะ Underworld ซึ่งเตรียมตัวที่จะไปแล้วนะตอนนี้ รอหลายๆคนพร้อมนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำรั้วล้อมรอบไว้ตรงนี้นะครับ ตรงแถวนี้นี่เคยเจอเต่าทะเลด้วยนะแต่ว่าสุดท้าย น้องเต่าหายนะ <laughs> ไม่เนอะอาจจะเป็นเพราะว่า มันไกลบ้านไปนะฮะแล้วมัน despawn หายไปนะเพราะเราไม่ได้อยู่รอบๆนะครับ เดี๋ยวนะ นั่นอะไรเต็มไปหมดเลย กระดูก ปลา อะรู้ละมันคืออะไร โอ้มันคือ จุดที่อันตรายมากนะครับ ไว้ยะ ไอ้ยะ สวยแล้วไม่ได้เตรียมธนู ไม่ได้เตรียมธนูไม่ได้เตรียมโล่ ต้องขึ้นฝั่งก่อนนะฮะ โอ้ตามมาตื้อจัดด้วย เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟังนะฮะ จุดที่เมื่อกี้นี้ทุกคนเห็นนะฮะ มันคือจุดที่เรียกว่า เลวีนใต้น้ำนะฮะ เป็นแบบหน้าผานะครับแล้วข้างล่างเนี่ยมันเป็นลาวา พอเป็น ก้อนแมกมาลาวาเนี่ย มันก็จะ มันก็จะดูดลงไปนะครับ นี่นะแอ็กโซลอตนะครับเขาจะช่วยสู้กับเรานะกับไอตัวพวกนี้ด้วยนะ นี่ไอ ถ้าเกิดเราบาดเจ็บเนี่ยเขาก็จะฮิวให้เรานะครับน้องดีมากเลยดีที่เจอน้องอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยฮะตรงรอยแยกเนี้ยนะฮะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นอนไม่นะ นอนถ้าโดนแบบสู้ด้วยแล้วบาดเจ็บสักพักหนึ่งนอนจะแกล้งตายโอ๊ะแบบนี้นะตัวแข็งไปเลย แล้วน้องก็จะฮิวโอ้น้องฮิวให้เราด้วยนะครับดีจังโหซอมบี้เยอะมากนะครับนั้นไปไหนแล้ววะ นอนเยอะมากเลยดีจังอุ้ย โอ้ย อ่ะจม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  ไม่ยังไม่เล่นไม่เล่นนะยังคงมีซากปลาลอยขึ้นมาเป็นระยะนะครับ ถูกดูดลงไปนะเป็นวัฏจักรของธรรมชาตินะ ส่วนเราก็ สร้างของเราไป เรียบร้อยได้ลานโล่งๆแปลกๆมาหนึ่ง <laughs> ไหนๆแล้วนะเดี๋ยวสร้างอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันน่าจะพออยู่เนาะหิน โอเคแล้วเราก็ทำไฟปักนะฮะอุ้ยปลาหมึกเรืองแสงเต็มเลย โอ้ยอะไรพังเกาะพังแน่เลย เกาะหัวพังไม่ เกาะขาก็จะพังได้ยินเสียงซอมบี้เดินนะ มาแล้วโอ๊ย เรียบร้อย เสียงซอมบี้ใกล้มากอ๋อนี่ไง ก็ว่าเสียงโคตรใกล้เลย นี่ไหม ลงนี่ไหม จับลงน้ำให้หมดนะฮะ ล่าโดรนนะครับ ทำให้ กลายเป็นโดรนเผื่อว่าจะได้ไทรเดนต์มาใช้นะถ้าเกิดว่าล่าได้เนี่ย นี่เราไปวางชั้นหนังสือเพิ่มอีกอันนึง นี่แน่ เก็บข้าวแล้วก็ ปลูกพืชก่อนไปแล้วก็ นี่นี่ นี่ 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 ให้อาหารไก่ นี่ โอ้ไข่เยอะแยะเลยเสร็จแล้วล่า1 2 3 4 5 6ขอ6ตัวพอ โอ้โห ไข่ไก่ให้เพียบเลย เพราะดูซิได้กี่ตัวได้เท่าไหร่ค่าเท่านั้น1 2 1 2 3 4 4 ตัว 1 2 3 4 5 โอ้ 4 ตัวนี่หว่า คือต้องเฉือนทิ้งบ้างนะ ไม่งั้นแหลกนะฮะ กระตุก <laughs> ไก่มันจะล้นเยอะเกินไปนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นบล็อกทองแดงนะครับ พอโดนฝนนะ ก็จะมีการเสื่อมสภาพเปลี่ยนสีนะฮะ นี่ มีความสมจริงจัดนะฮะ แต่นอกนั้นประโยชน์อย่างอื่นนี่ยังไม่ค่อยเจอ ในฝนก็ตกแล้วนะ เรามาตกปลากันตรงนี้กันดีกว่า โอ้ ติดเบ็ดกันไวเลยนะ โอ้ flame เหรอ เอาไว้ craft ใส่ธนูได้นะ หนังสือ Feather Falling เบนอะไรสักอย่างไม่รู้ Feather Falling นะ ก็คือตกที่สูงแล้วเจ็บเบามากนะฮะ วันฝนตกนะ ไม่ควรพลาดโอกาสนะฮะ ในการตกปลา Unbreaking กับ Mending โอ้ เอามา craft กับเบ็ดนี้ได้ไหมเนี่ย หนังสือเมื่อกี้นี้ตกได้มานะฮะ Projectile Protection 4 โอ้ Piercing 3 EP9 โอ้ อันนี้มันของเอาไว้ 2 อันล่างนะฮะ เอาไว้ craft ธนูได้นะฮะ ยิงธนูไม่ต้องใช้ลูกอีกต่อไปนะ ส่วนอันบนเนี่ยคือเอาไว้ป้องกันถูกโจมตีระยะไกลนะฮะ อ๋อ น่าสนใจ น่าสนใจ ไปใช้เลเวลนะฮะ เดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ใช้ เราเข้าไปสู่ห้องพิธีลับกันดีกว่า แอคเพชรที่เราสะสมมา ในที่สุดเราก็จะได้ pickaxe ขั้นเทพนะ อย่าลืมเอา lapis มาด้วยนะ ในการไล่เวทนะ นี่ ใส่ lapis lazuli ไป 3 อัน สิ่งที่เราจะได้คือ fortune 3 และอันอื่นอะไรไม่รู้นะ กดไปเลย ได้เป็นแพง fortune อย่างเดียว ว้าย ช่างมาเถอะ เท่านี้เราก็จะสามารถขุดอะไรก็ได้เยอะแยะไปหมด <laughs> คืออะไรวะ ขุดอะไรก็ได้เยอะแยะไปหมด แต่เก็บไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทยอยเก็บเลเวลนะฮะ ให้มัน 30 อีกทีนึง แล้วเราก็ craft ของใหม่อีกเรื่อยๆนะฮะ